เปิดมา สี่สิบ กว่าปีเนี่ยหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยมันไม่มีแล้วก็มาหาได้ที่เรา โอ้สมัยก่อนนี่คิวยาวไปถึงหน้าประตู ก็วันเด็กป้าจะเปิดให้เด็กอ่านฟรี ห้า ปีที่ผ่านมานี่ราคาหนังสือขยับเยอะมาก แต่เราก็ยังใช้ราคาเดิม พยายามยืนหยัดให้จนถึงว่าเราทำไม่ไหว เพราะเราอยากให้เด็กอ่านหนังสือรักหนังสืออยากจะมีร้านของตัวเอง อย่างป้าเนี่ยชอบอ่านนิยายได้ทุกประเภท เพราะนั้นหนังสือที่บางอย่างไม่ติดตลาดแต่เราชอบแล้วก็จะซื้อมาเพื่ออ่านเอง แล้วก็เก็บไว้ให้เช่า คนที่หาไม่ได้เขาก็จะมาหาแล้วก็อ่าน แล้วก็คุณสามารถถ่ายทอดให้คนได้เป็นสิบเป็นร้อย แต่ถ้าคุณขายนี่ก็คือจบก็ได้แก่แค่คนนั้นอะถ้าร้านเช่าก็คือเรามีลูกค้าทุกเป้าหมาย หนังสือเล่มเดียวคนอ่านได้เป็นร้อยเป็นพันโอ้สมัยก่อนนี่ลูกค้าจะเข้าร้านตลอดเวลา โดยเฉพาะวันไหนที่เขารู้ว่าเราจะซื้อหนังสือใหม่เข้าคิวยาวไปถึงหน้าประตู ก็วันเด็กป้าจะเปิดให้เด็กอ่านฟรี เพราะว่าเรารู้ว่าการอ่านเนี่ยมันมีประโยชน์ เด็กอายุหกขวบเจ็ดขวบ ยังอ่านหนังสือยังไม่ค่อยจะแตกฉาน แต่เขาก็มาดูลายเส้น ดูการ์ตูนเด็กเข้ามาเต็มร้านหรือหนังสือ แต่เราก็รู้สึกเรามีความสุขที่ได้เห็น แต่หลังมาเนี่ยเด็กเข้าร้านป้าในวันเด็กแค่ปีละหนึ่งคน ความสุข เพราะเราเป็นคนรักการอ่าน ป้าอายุเจ็ดสิบแล้ว บั้นปลายชีวิตก็คือทำยังไงให้ชีวิตมีความสุข ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ต้องดัดหนังสือทำนู่นทำนี่ แต่เราไม่เครียดก็คือป้าก็ต้องปรับตัว ก็ต้องตามเทคโนโลยีตามกลุ่มเป้าหมายให้ทัน ถ้าเมื่อไหร่ตลาดต้องการอ่านหนังสือวาย แต่เราไม่เอาหนังสือวายเข้ามา ร้านเราก็คนน้อย ส่วนใหญ่จะไม่มีใครเอาเข้ามา เพราะว่าต้นทุนมันสูงมาก ตอนนี้นิยมป้าก็ต้องเอาวายเข้ามา ถ้าต้นทุนสูงแต่การ turnover ได้ดี เราก็จะคุ้ม แต่ถ้าตลาดไม่ต้องการหนังสือเราก็วางอยู่อย่างนั้นอะเงินห้าร้อยมันก็จมอยู่อย่างนี้แต่ถึงเราจะลงทุนห้าร้อยบาท ถ้ามัน turnover เร็ว เงินเราก็ได้กลับมาละ แล้วเราก็ต้องประเมินผล คนแต่งคนนี้เอาเข้ามาเดินไม่เดิน แล้วก็มีหนังสือใหม่เข้าร้านทุกอาทิตย์ ถ้าเราหยุดคนก็ไม่เข้าร้านเรา เพราะว่าเขาเคยอ่านมาหมดแล้ว ป้าจะมีกลุ่มวราสาส์น พอหนังสือใหม่เข้าเราก็จะไลน์บอกลูกค้า หรือบางทีลูกค้าก็มีอยู่ไกลๆเยอะ หรือบางทีแก๊ปมาส่ง เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยเรามีจิตบริการ ถ้าหนังสือไม่สนุกเรายอมขาดทุน เราจะไม่แนะนำลูกค้า นี่คือความซื่อสัตย์ในการค้าขายของเรา แต่ถ้าลูกค้าจะเอาเราก็ไม่บังคับ ส่วนใหญ่ก็กลับมาก็จะบอกว่าป้าสนุกมากเลยที่ป้าแนะนำ เขาก็จะให้เราแนะนำต่อต่อต่อ ก็เป็นการผูกสัมพันธ์กับลูกค้าวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งคือที่ร้านเราค่าเช่าไม่แพง ถ้าพูดถึงเทียบกับร้านอื่นๆ ที่ร้านเนี่ยคิดถูกมากตั้งแต่เล่มละบาทสองบาทสมัยก่อนนะ จนเดี๋ยวนี้ขยับขึ้นมาก็เพราะว่าต้นทุนหนังสือเราสูงขึ้น แต่ถ้าเทียบกับที่อื่นเราก็ยังถูกกว่าที่อื่น เพราะว่าเราถือคติเราทำเพราะเรารัก เราทำเพราะเรามีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็เอาพอที่เราอยู่ได้ แล้วลูกค้าก็มาอ่านด้วยความสบายใจ ค่าเช่าที่นี่ตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีก็ขยับขึ้นน้อยครั้งมาก ต้นทุนเราสูงขึ้นหมดเลยหนังสือ จากเมื่อก่อนเล่มมันสองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวนี้เล่มละห้าร้อยละ ห้าปีที่ผ่านมานี่ราคาหนังสือขยับเยอะมาก แต่เราก็ยังใช้ราคาเดิม ก็คือถ้าเป็นการ์ตูนก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นนิยายก็ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของราคาหนังสือ ป้าอยากมีส่วนหนึ่งในการช่วยประเทศพัฒนาเด็กให้เด็กเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของชาติ เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยเป็นวิธีหนึ่ง เขาจะได้สมาธิ เขาจะได้แนวคิดเชิงระบบที่ทำธุรกิจอยู่ทุกวันนี้ก็มุ่งว่าจะให้เยาวชนของชาติเนี่ยได้พัฒนาองค์ความรู้แล้วไปเป็นบุคลากรที่มีประโยชน์ต่อประเทศ เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณไม่อ่านความรู้คุณก็จำกัดอยู่แค่นี้แต่ถ้าคุณได้อ่านคุณจะคิดกว้างขึ้น แล้วคุณยังทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ด้วย